สวัสดีแฟนๆฮอตสกอร์ทุกท่านครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ ทักแชทกันมาได้เลยครับ ค่ำคืนนี้ยังมีเกมฟุตบอลถ้วย FA คัพรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะพบกับสิงห์บลูเชลซีที่สนามเป็นกลางเวมบลีย์สเตเดียมโดยปีศาจแดงของกุนซือโอเลกุนนาโซชาครับไม่แพ้ใครมา 18 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับแม้ว่าเกมล่าสุดจะสะดุดทำได้แค่เสมอเซาท์แฮมป์ตันแต่เป็นเพราะพวกเขา rotation นะครับพักตัวผู้เล่นหลักๆไว้เพื่อเกมนี้โดยเฉพาะครับดังนั้นเกมนี้ครับทั้งปอป็อกบาบรูโน่เฟอร์นันนะครับรวมถึงแนวรุกอย่างเมสันกรีนวูดนิยัสมาเลสและอองโตนี่มาซิยาลครับพร้อมลงสนามกันครบครันครับเจอกับสิงห์บลูเชลซีนะครับของกุนซือแฟรงค์ลัมพาร์ดครับที่ฟอร์มยังไม่ค่อยสม่ำเสมอครับโดยแนวรุกนี่ยังฝากความหวังไว้กับโอลิเวียชิลูเมสันเมาส์คริสเตียนพูลิสิตนะครับดูจากสถิติที่เจอกันน่าสนใจครับปีศาจแดงครับสามารถเอาชนะทางด้านของเชลซีมาได้ตลอด 3 นัดหลังสุดที่พบกันครับและเกมนี้ครับด้วยความลงตัวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีมากกว่าครับบวกกับอาวุธในแนวรุกครับที่หลากหลายและมีประสิทธิภาพครับหลังจากที่บรูโน่กับป็อกบาประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมครับค่ำคืนนี้ผมจึงมั่นใจครับว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีดีพอครับที่จะเบียดเอาชนะเชลซีไปได้อย่างสนุกตื่นเต้นเลยครับผมมั่นใจแมนยู 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Yeah.